นะคะ หรือว่าชุดนี้ดีคะ
แขนมันกุดไป
น้าเพนน่ะยังสาวแล้วก็ยังสวยกว่าสาวๆอีกตั้งหลายคนนะคะ ยังดูไม่แก่เลยอ่ะมิน่า
ไม่น่าอะไร
มิน่าป๋าถึงได้รักแล้วก็รอตั้งหลายปีอะสิคะ
ก็ลองไม่รอดูสิ คืนไปแต่งงานกับคนอื่นเมื่อไหร่นะ คนที่มีมาชอบนะมีเยอะแยะไป
นั่นแน่ที่แท้นะเพนน่ะก็รอป๋าอยู่เหมือนกันต่างคนก็ต่างรอกันไปก็รอกันมาอย่างเงี้ยถึงได้เสียเวลาตั้งหลายปี ตกลงเอาชุดนี้แล้วกันนะคะ
ก็ได้จ้ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปทำผมกันดีกว่าค่ะ
ครับผมขอพูดแทนทุกคนนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณเพนและก็คุณอุทัย อ่ะ พวกเราดื่มให้กับคู่บ่าวสาว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับโชคดีครับ
อย่าดื่มมากนะคะ
ครับ
หยุดค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะเห็นซึม
เอาครับ
ๆ สูจะเข้าห้องน้ำค่ะไปเป็นเพื่อนหน่อยนะคะ
ครับ
ขอตัวนะคะ
ครับ
น่ารักจ้ะ ความจริงคุณสองคนแต่งงานกันทั้งที น่าจะเชิญเพื่อนฝูงแขกเหรื่อมาให้รับรู้กันเยอะๆหน่อยนะคะ
อ๋อ คือคุณเพนเขาไม่ยอมนะครับ
อายเขานะคะคุณพี่ แหมแก่แล้วจะมาแต่งงานแบบเด็กๆเออสู้เราเลี้ยงกันในหมู่ญาติพี่น้องสนิทสนิทอย่างนี้ดีกว่านะคะ
คอยดูนะครับผมจะแข่งกับป๋าดูว่าใครมีฝีมือกว่ากัน
นี่บ้าพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ้าว ก็ผมก็อยากมีน้องสักคนหนึ่ง ป๋าก็อยากมีหลานเต็มทีแล้วเหมือนกัน